อ่า ขึ้น เฟรมแล้ว อ่า เออ อ่า ค่อยๆนิ่งภาพมันจะเคลื่อนไหวอ่า
มือบางหน้ากล่อง
อ่า จะไปบังหน้ากล้อง เห็นไหมเออ
ทีนี้ให้เสียงไม่ก็ดีพาดู
อันนี้คือสามพันโบก อยู่บ้านโป่งเป้าอำเภอ ตำบลเหล่างามอำเภอ โพไซจังหวัดอุบลราชธานี ที่ท่านเห็นตอนนี้ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเขาเรียกว่าแกรนด์แคนยอนของเมืองไทย ที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศและก็ในประเทศไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้าน ได้มาเที่ยวชมบรรยากาศ ที่เป็นธรรมชาติที่สุดฝั่งทางนี้ก็คือฝั่งประเทศลาว แม่น้ำโขง ซึ่งตอนนี้ประชาชนกำลังหลั่งไหลมาท่านที่ดูวิดีโอชุดนี้อยู่สนใจอยากจะมาเที่ยวง่ายนิดเดียวครับ เดินทางมาจากอุบลราชธานีมาถึงโพไซนี่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโล นะครับและท่านก็ เข้ามาสู่อำเภอโพไซ แล้วก็มาดูแกรนด์แคนยอนที่พิสดารพิศวงน่าติดตามน่าสนใจว่า หินทุกก้อนหยดน้ำทุกหยด แม่น้ำที่เซาะหินทรายเข้ามาบริเวณนี้เป็นจุดหนึ่งทำให้พื้นดินแห่งนี้สถานที่แห่งนี้เป็นที่น่าสนอกสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ ดีเจบ่าวนนท์จะพาท่านชมนะครับ อันนี้คือบรรยากาศตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลัง เช่าเรือนะครับเป็นบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ เช่าเรือท่องเที่ยวนะครับ นี่ถ้าท่าน มีโอกาสนะครับเขาจะมีเรือให้เช่าชมบรรยากาศทิวทัศน์ที่สวยงาม นะครับทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน ทางฝั่งไทยด้านโน้นนะครับเป็นเป็นฝั่ง ฝั่งประเทศ ลาวนะครับ นะครับฝั่งประเทศลาวนะครับนี่คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลกันมานะครับเป็นจำนวนมากตอนนี้ สร้างสีสันให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้มีโอกาสต้อนรับ พี่น้อง มาจากทั่วทุกสารทิศนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศหรือแม้กระทั่ง คนไทยด้วยกันนะครับได้มีโอกาส นะครับภาพที่ท่านเห็นนี่คือนักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลกันมาแล้วก็เช่าเรือนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสอยากเชิญท่านแวะชม บรรยากาศแกรนด์แคนยอนเมืองไทย นะครับ แกรนด์แคนยอนเมืองไทย
ทำมองไป
นี่คือความสวยงามที่เกิดขึ้น
หน้า
นะครับที่เกิดขึ้น ที่ท่านเห็นอยู่อีกจุดหนึ่งตอนนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยเราจะมี บรรยากาศอย่างนี้นะครับ นี่คือ พันโบกนะครับนี่เป็นโบกโบกภาษาอีสานเรียกว่าโบกนะครับหรือว่าเป็นหลุม หลุมหินที่มีน้ำกัดเซาะ นะครับ นี่คือบรรยากาศ สดๆของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวที่มาชมอยู่ หลายท่านนะครับหลายท่าน เป็นบรรยากาศที่น่าทึ่งมากนะครับ บรรยากาศที่น่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง นะครับ สวยงามตระการตา นะครับท่านใดที่ไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวชมนะครับถือว่า น่าเสียดายน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง นี่คือจุดหนึ่งที่ ทำให้ทุกคนเห็นภาพแล้วก็อยากจะมานะครับเห็นภาพแล้วก็อยากจะมา เดี๋ยวผมพาท่านเที่ยวชมไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งหมุนไปไหนนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับภาพอาจจะเคลื่อนไหว นิดหน่อยนะครับ บรรยากาศที่ช่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ ท่านสามารถที่จะพักผ่อน ใต้โขดหินได้นะครับ ซึ่งบริเวณแห่งนี้จะมีดารา และก็ผู้ถ่ายทำหนังเรื่องต่างๆนะครับชอบมา ใช้สถานที่นี้ เป็นสถานที่ โลเคชั่น ในการที่จะถ่ายทำภาพยนตร์มิวสิกวิดีโอต่างๆนะครับไม่ว่าเป็น หมอลำหรือสตริงนะครับ นี่คือบ่ออมตะ นะครับนี่คือบ่ออมตะ นะครับ นี่คือคุณสมโพธกำลัง ถ่ายรูปกับลูกชาย หนุ่มเฟรมนะครับหนุ่มเฟรม มาจากตัวเมืองอุบล นะครับมาเอาบรรยากาศที่แห่งนี้ นะครับ สวยงามมากนะครับ ถ้าท่านเห็นภาพแล้วท่านอยากจะมา เชิญเลยนะครับมาจังหวัดอุบลนะครับ ทำดีเจบ่าวนนท์คนมักจ่มนะครับขอเรียนเชิญ พี่น้อง อืม มาเที่ยว อ่าอย่างน้อยในชีวิตหนึ่งนะครับอย่างน้อยในชีวิตหนึ่ง ท่านควรจะมามีโอกาสได้มา พักผ่อน พาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ ซึ่ง ความหลากหลายของธรรมชาติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ได้สร้างสีสันให้ ชาวโลกได้ประจักษ์เป็นอย่างดีว่า มุมนี้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นแหล่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ มีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวชมเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นจำนวนมากทีเดียว นะครับ เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวไทย นี่ครับบรรยากาศหนึ่งที่ เราจะได้ดูว่าเวลาท่านเหนื่อย ท่านจะมีร่มต้นไม้ ไม่ใช่ต้นไม้ เป็นโขดหิน อาจจะนั่งพักผ่อนได้ นี่คือบรรยากาศที่สามารถนั่งพักผ่อนได้ใต้โขดหินนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม ไม่ กด สตาร์ทไปทางอื่นขอบคุณมากครับ